สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการลงทะเบียนแอปทางรัฐกันค่ะ โดยแอปนี้นะคะจะเป็นตัวทางนะคะกับรัฐแบบภาครัฐนั่นเองค่ะทุกคน โดยแอปนี้นะคะจะบอกเลยนะคะว่าเป็นแอปที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแอปนะคะจากรัฐบาลโดยตรงเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะภายในแอปนะคะ นอกจากเราเนี่ยจะสามารถขอ Digital Wallet ได้แล้วนะคะทุกคนนะ เราเนี่ยยังสามารถเข้าไปดูสวัสดิการนะคะต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับตัวเรานะคะภายในแอปพลิเคชันของเขาได้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าแอปเดียวนะคะรวบรวมข้อมูลของเราเนี่ยเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลทางรัฐนั่นเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเดินทางนะคะ ออกไปตามองค์กรต่างๆนะคะ ทุกคนเพื่อสอบถามข้อมูลนะคะ แต่ว่าสามารถรู้ข้อมูลได้ทั้งหมดผ่านแอปแอปเดียวเลยนั่นเองค่ะ ทุกคนกับแอปที่มีชื่อว่าทางรัฐนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะพลอยเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังกันแบบทีละขั้นตอนเลยค่ะ ว่าในแอปทางรัฐเนี่ยจะต้องสมัครยังไงบ้างนะคะ กดอะไรบ้างไปที่ไหนบ้างนะคะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะดาวน์โหลดแอปทางรัฐนะคะ ผ่าน App Store นะคะแล้วก็ Play Store ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะไม่รู้ว่าจะต้องไปกดที่ไหนนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐแล้วก็ไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะ เราเนี่ยจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะ ในหน้า App Store นะคะแล้วก็ Play Store ค่ะทุกคน อย่างของพลอยเองนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการดาวน์โหลดติดตั้งนะคะ ตัวแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ให้เรียบร้อยนะ พอเรานะคะทำการดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันเข้าไปได้เลยค่ะ พอเปิดเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เราเนี่ยทำการสมัครเป็นสมาชิกนะคะ กับแอปพลิเคชันทางรัฐกันก่อนค่ะทุกคน โดยให้เรานะคะกดไปที่คำว่าสมัครสมาชิกนะคะทับเข้าสู่ระบบนะคะ กดเข้าไปได้เลย โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับการสมัครสมาชิกนะคะ ถ้าใครเนี่ยยังไม่เคยสมัครเลยนะคะ ก็สามารถกดที่คำว่าสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะ ถ้าเคยมีนะคะแอปไทย ไอ ดี นะคะ หรือว่าเคยสมัครสมาชิกด้วยตัวไทย ไอ ดี ไว้แล้วเนี่ยก็สามารถกดสมัครผ่านไทย ไอ ดี ตัวนี้ได้เลยนะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะทุกคนสำหรับพลอยเองก็ยังไม่เคยมีแอปนี้เนาะพลอยก็จะสมัครเป็นวิธีแบบธรรมดากันค่ะทุกคน โดยให้เรานะคะกดที่คำว่าสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะบอกนะคะว่าท่านเนี่ยสามารถเลือกสมัครสมาชิกด้วยช่องทางต่างๆ ดังนี้ได้เนาะ อันนี้นะคะก็จะมีสมัครด้วยบัตรประชาชนนะคะ สมัครทางรัฐด้วยไทย ไอ ดี นะคะ แล้วก็สมัครทางรัฐช่องทางอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดดูได้เนาะ แต่ว่าในวันนี้ค่ะพลอยจะกดสมัครด้วยบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ พอเรากดไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ให้เราเลื่อนอ่านนะคะ หลังจากนั้นนะ ก็กดที่ฉันยอมรับค่ะทุกคนแล้วก็กดคำว่ายอมรับต่อไปได้เลยโอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะมาเข้าสู่หน้านี้นะคะตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วเนาะเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยนำตัวบัตรประชาชนมาสแกนนั่นเองค่ะเรานะคะก็กดเริ่มสแกนหน้าบัตรได้เลยนะคะโดยเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยนำรูปบัตรประชาชนนะคะมาให้ตรงกับกรอบที่เขาตั้งไว้ค่ะทุกคนเรานะคะก็ทำการกดถ่ายรูปนะคะสแกนตัวหน้าบัตรให้เรียบร้อยนะหลังจากนั้นค่ะทุกคนก็จะไปเข้าสู่หน้าต่อไปค่ะนั่นก็คือการสแกนหลังบัตรประชาชนค่ะเพื่อนๆก็คือให้เราเนี่ยพลิกบัตรประชาชนนะคะแล้วถ่ายตัวหลังบัตรประชาชนของเรานั่นเองค่ะพอเรานะคะถ่ายรูปทั้งหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าต่อไปค่ะจะเป็นหน้าในการตรวจสอบค่ะคือเขาเนี่ยจะมีการดึงข้อมูลตัวหน้าบัตรประชาชนของเรามาทั้งหมดเลยนะคะก็คือชื่ออะไรต่างๆนะคะเลขบัตรประชาชนที่อยู่ของเรานะคะจะถูกดึงมาหมดเลยแต่ว่าในหน้านี้นะคะเน้นย้ำให้เพื่อนๆเนี่ยเช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาดึงมาเนี่ยอาจจะดึงผิดนะคะหรือว่าเราอาจจะถ่ายรูปไม่ชัดรูปเบอร์นะคะทำให้ตัวข้อมูลนะคะมันถูกจับมาไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเช็คข้อมูลของเราให้ถูกต้องกันด้วยนะหลังจากที่เรานะคะเช็คขั้นตอนต่างๆถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าไปในขั้นตอนต่อไปค่ะทุกคนในหน้านี้เนี่ยจะเป็นการให้เราเนี่ยทำการสแกนใบหน้าแล้วค่ะโอเคค่ะทุกคนในหน้านี้นะคะเราก็กดเริ่มยืนยันตัวตนเลยนะคะแล้วก็ยกกล้องขึ้นมานะถ้าเขานะคะมีการสั่งให้ทำอะไรนะคะอย่างเช่นการพยักหน้านะคะหรือว่าการขยับหน้าซ้ายขวาอันนี้เพื่อนๆก็ทำตามที่ตัวแอปบอกได้เลยนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการยืนยันขั้นตอนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะในหน้าสิบนะคะก็จะเป็นการสแกนใบหน้านะคะจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบเนาะแล้วก็นี่นะคะมีการพยักหน้านะคะอย่างช้าๆนะคะทุกคนนะในขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการกำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้แล้วค่ะโดยเขานะคะจะให้เราเนี่ยมีการกรอกข้อมูลนะคะนั่นก็คือการกำหนดนะคะชื่อบัญชีผู้ใช้นะคะแล้วก็รหัสผ่านที่ต้องการค่ะโดยอันนี้นะคะก็คือเราเนี่ยสามารถตั้งได้เองเลยนะแต่ว่าสิ่งที่เน้นย้ำนะคะเพื่อนๆก็คือถ้าเราตั้งแล้วนะคะเน้นย้ำให้เราจำได้ด้วยนะเพราะว่ารหัสนี้นะคะจะเป็นรหัสที่เราเนี่ยจะใช้ในการเข้าล็อกอินใช้ตัวแอปพลิเคชันของทางรัฐนั่นเองค่ะโดยอันนี้นะคะก็จะมีชื่อบัญชีเลยนะคะเขาก็จะมีคำแนะนำการสร้างบัญชีผู้ใช้นะก็คือจะต้องมีนะคะไม่ต่ำกว่าสี่ตัวอักษรแล้วก็ต้องเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าตัวเลขเท่านั้นค่ะทุกคนต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะอันนี้เน้นย้ำเลยนะในส่วนของรหัสผ่านนะคะก็จะต้องมีไม่ต่ำกว่าแปดตัวอักษรนะคะโดยจะต้องมีตัวอักษรเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะแล้วก็มีตัวเลขอย่างน้อยอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยก็เพื่อนๆก็ตั้งให้เรียบร้อยนะคะทุกคนนะหลังจากนั้นกดยืนยันนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนในขั้นตอนต่อไปนะคะนั่นก็คือการตั้งนะคะรหัสพินนั่นเองค่ะทุกคนก็คือจะเป็นพินหกหลักเพื่อเป็นความปลอดภัยในการใช้งานนะคะนั่นก็คือเวลาที่เราเข้าใช้แอปพลิเคชันค่ะเราก็จะกดรหัสพินนี้นะคะในการเข้าใช้งานนั่นเองนะคะอันนี้เพื่อนๆก็ตั้งตามที่เราจำได้นะคะทุกคนนะก็ตั้งไปเลยนะ หลังจากนั้นนะคะในขั้นตอนต่อไปนะคะเขาก็จะเป็นการระบุ PIN อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือให้ตรงกับ PIN อันแรกนะคะเพื่อเป็นการยืนยันนั่นเองนะคะทุกคนนะหลังจากเราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยต้องการเปิดใช้งานนะคะการสแกนใบหน้าหรือไม่นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยแล้วแต่เลยนะคะจะเปิดก็ได้หรือใครจะข้ามก็ได้นะคะทุกคนนะอ่ะโอเคค่ะทุกคนแล้วพอเราตั้งค่าอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยนะคะทุกคนจากนั้นนะคะผู้ใช้งานเนี่ยก็จะสามารถเลือกใช้บริการต่างๆภายในแอปได้ทันทีนั่นเองนะคะทุกคนนะเนี่ยเราเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาใช้ข้อมูลต่างๆในแอปทางรัฐได้แล้วนะคะซึ่งอย่างที่พลอยบอกไปในตอนแรกนะคะว่าในตัวแอปนี้เนี่ยเขาจะรวบรวมสวัสดิการเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะซึ่งก็จะไปผูกกับตัวบัตรประชาชนที่ตอนแรกเนี่ยเรามีการลงทะเบียนเอาไว้นะคะข้อมูลทุกอย่างที่ซิงก์กับบัตรประชาชนนะคะก็จะถูกดึงเข้ามาในนี้นะคะโดยเราเนี่ยก็สามารถตรวจเช็คข้อมูลต่างๆในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปจากทางภาครัฐที่ดีมากๆเลยนะคะและนี่นะคะทุกคนก็เป็นวิธีสมัครนะคะแอปทางรัฐแบบง่ายๆนะคะโดยเราเนี่ยสามารถดูสวัสดิการทั้งหมดได้เลยนะคะบอกเลยว่าเป็นแอปที่ดีแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยพลอยมีช่องทางโซเชียลให้เพื่อนๆติดตามครบทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะทุกคนก็ฝากกดติดตามกันด้วยในชื่อช่องว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย